สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ไปเยี่ยมชมนะครับผม Association ครับครับ รอบนี้เป็นเวอร์ชั่น ของ ยูฟ่า Euro สองพันยี่สิบ นะครับผม สนับสนุนโดย Aerosoft เชียร์ Euro นะครับผม ก็ อันนี้ก็คือมันอาจจะกดได้เฉพาะ คนที่เป็น คนที่เป็นอะไรนะ คนที่เป็นหัวหน้ากิลด์นะ President นะ อันนี้เราเข้าไปเลยนะครับผม นี่ซึ่งเราเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็จะมีทีมชาติต่างๆให้เราเลือกได้นะครับว่า เราจะทำทีมชาติไหนนะ เสื้อฟินแลนด์นี่เท่ดีนะครับผมเนี่ย เบลเยียมรัสเซีย ฮอลแลนด์ยูเครน ออสเตรียนะอังกฤษ โครเอเชียนะครับผมเช็กสเปน สวีเดนโปแลนด์โปรตุเกส ฝรั่งเศสเยอรมัน แยดนอร์ทมาซิโดเนียนะนี่ เผื่อใครจะทำฮังการีสโลวาเกียสกอตแลนด์ อืมอ่าเยอรมันก็มี ก็คือจะมียี่สิบทีมนะครับที่ ที่เข้าอยู่ในยูโรนะครับ อ่าสมมุติเราเลือก แล้วถ้าเราเลือกไปเนี่ยเรายัง สามารถที่ยังจะเปลี่ยนได้อยู่นะครับ สมมุติเลือกอะไรนอร์ทมาซิโดเนียนะนี่ อันนี้ เลือกทำทีม นอร์ทมาซิโดเนียนะ แต่ว่าเรายังสามารถที่จะ กลับมาแก้ได้นะครับผมนี่อาจจะเลือกเป็นอิตาลีก็ได้ ยังสามารถแก้ไปแก้มาได้อยู่นะครับผม ไม่ต้องกลัวว่า เลือกแล้วเลือกเลยนะอืม เราก็ เราจะส่งตัวได้วันที่ห้านะครับผม วันจันทร์ที่ห้านะครับ สามารถส่งนักเตะได้แล้วก็เทรนได้เราก็จะเริ่มเตะวันที่สิบสองเดือนเจ็ดนะ คงเป็นหลังแบบหลังนัดชิงนะครับหลังนัดชิงยูโรเนี่ยเราจะ ในเกมก็จะมาเตะกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูนี่นิดหนึ่งก็คือถ้าตัวที่มันจะแบบ สามารถลงทีมได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีคำว่าเนี่ยยูฟ่ายูโรนะครับผมแปลว่าเป็นตัวที่แบบ น่าจะสามารถลงทีมได้นะครับผม แต่ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วเรา ไปเปิดไอ้นี่กันดีกว่า ยูฟ่ายูโรนะครับ ตอนนี้มี นักเตะ Euro Star Scout นะ ก็จะมีทั้งลูกากรู อาราบรา สกิเนีย มูนิเย่ จอร์จินโย ซาบิเซอร์ สปินาโซล่า เวอร์ฮอตนะครับ อันนี้มากี่วันอ่ะ อาทิตย์หนึ่งนะ คิดว่าน่าจะ ยังมีอาทิตย์อื่นน่าจะยังมาอีก อย่างเช่น พี่โดมันต้องมาเลย <laughs> ลุยเลยดีกว่า ลองดูนะ อ๋อ มันที่สำคัญคือ จะการันตี เจ็ด ดาว อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ด้วยนะครับผม อือหือ อือหือ เจ็ด เค แต่ทุกตัวเนี่ยก็จะมีติดเทรดมาด้วยนะ อันนี้กังควิสนะ กังควิส นี่ มาคัส เอ๊ะ มันชื่ออะไรวะ เดปายนะ อืม มันเขียวมาเลยนะ เศษ มิลิกนะครับ จากโปแลนด์ แล้วก็อาเก้จากฮอลแลนด์นะครับผม รุสติกจาก แล้วก็มีริคาโด เปเรล่านะ จากโปรตุเกสนะครับผม ลุคเดยองนะครับผม แล้วก็ ชิก อืม ก็คือมันจะการันตี หก ดาวเด็กกับ เจ็ด ดาวเด็กนะ เย็ด ก็ ตัวที่การันตีเนี่ยก็จะมีทั้งเทรด พี โอ ที เอ็ม แล้วก็เทรดยูโรนะครับ คู่มาเลยนะ ปีเตอร์ชิกนี่ยิงรัวๆเลยนะ แต่จริงๆถ้าไม่เขียวมันจะดีกว่านี้นะซาด แล้วก็ไอ้ความลำบากคือเราจะไปหาตัวจากไหนมาคู่มันด้วยนะครับ อย่างนี้ประเทศเราเช็คนะเราจะไปหาจากไหนล่ะ แล้วก็จะดาว จัดไป ไอ้เหี้ยซาบิเซอร์ ซาบิเซอร์ กูจะไปหาตัวมาคู่จากไหนครับ ไอ้สัส แต่ว่าเราต้องไปหาอาราบามานะ ถึงจะ ถึงจะมีตัวมาคู่มันนะ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับ <laughs> บอกได้คำเดียวว่า ปวดหัว ซาบิเซอร์เจ็ดดาวนะครับผม ตัวนี้นะ บอกได้คำเดียวว่าปวดหัว เนี่ยถ้ารอบต่อไปเนี่ยก็ ก็จะเป็นอะไรนะ สามร้อยเหรียญอะไม่มีแล้วไม่มีไม่มีเหรียญ <laughs> แต่ว่ายังสามารถกด หกดาวนะหกดาวนี้ก็จะการันตีเด็กนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีตัว รู้สึกมันจะมีปีเตอร์ชิกกับ อะไรอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีอยู่สองตัวนะมั้ง เออเนี่ยโก ฮาราเด็กสกี้นะ อย่างน้อยมันก็จะได้เด็กมานะครับผม แล้วก็ อืม แล้วก็ ขอลองดูสิ เมื่อกี้ฟินแลนด์เหรอไอ้เหี้ยฟินแลนด์อีกแล้วไอ้สัตว์ฮาราเดสกี้ขออีกตัวนะ ชิกจะมาไหมคุณชิก หรือได้จะดาวไปเลยจะดาวไปเลย เย็ดเค ฮาราเด็กสกี้สามตัวสัตว์ มึงมึงมึง มึงเฮี้ยมากอือหือ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ครับผม จะร้องไห้ แล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้มี boost level trade คูณสองนะครับอย่าลืมไป up level กันได้นะ แล้วก็เนี่ยมีเวลาอีกสิบตัวให้แบบ คิดกันว่าจะทำ ทีมชาติอะไรนะครับผม ก็ อย่าลืมไปดูกันนะครับผม วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย